นับจากวันนี้ถอยหลังกลับไป เมื่อประมาณ 5 ปีเป็นต้นไปนะคะ 5 ปีถึง 11 ปี เป็นช่วงที่ ดิฉันรู้สึกว่ามันคือนรกบนดิน เป็นช่วงเวลาที่เจอกับวิบากมากมายเลยนะคะ การเงินใช่ค่ะ มันเป็นเรื่องใหญ่ แต่เรื่องที่ใหญ่กว่าคือความสัมพันธ์ ที่มีต่อคู่รักนะคะ ที่เรามองหน้ากันไม่ติดเลย ทำให้ชีวิตมันย่ำแย่มากๆเลยนะคะ แน่นอนค่ะ ปัญหาของคู่รักที่มีกันนะคะ การเงินส่วนใหญ่แล้วจะมาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ แล้วพอเราเจอปัญหา แล้วรู้สึกว่ามันเหมือนกับนี่คือทางตันของชีวิต มันก็จะพาเราค่ะเข้าสู่ทางธรรม เพื่อหาทางออกของชีวิต แล้วดิฉันก็เป็นคนคนนั้นค่ะ เมื่อปี 2011 นะคะ คริสตศักราช 2011 เป็นปีที่ ได้รับ ข่าวลือว่าปี 2012 โลกเนี่ยจะมีภัยพิบัตินะคะ แล้วคนก็จะตายจำนวนมาก แล้วการที่จะรอดจากตรงนั้นเนี่ย ก็คือการปฏิบัติธรรม แล้วดิฉันก็กลัวตายเช่นเดียวกันค่ะ ก็เลยปฏิบัติธรรม พร้อมกับชีวิตที่มัน ตกระกำลำบากที่หันหน้าไปทางไหนไม่ได้แล้ว ด้วยความที่ดิฉันอาศัยอยู่ในประเทศอเมริกานะคะ หนึ่งครอบครัวเราก็ไกลอยู่แล้วค่ะ เราไม่ได้พูดคุยกันเหมือนตอนที่อยู่เมืองไทย ทำให้เหมือนอยู่ตัวคนเดียว มาเผชิญโลกใบนี้คนเดียวค่ะ แล้วพอหันหน้าเข้าธรรม นี่แหละค่ะ คือจุดที่ทำให้ดิฉัน ได้มีวันนี้เพราะอะไร ตอนนั้นนะคะ ดิฉันปฏิบัติธรรมตาม โพสต์ ที่หน้าเฟซตามเว็บไซต์ต่างๆ ตามคำสอนของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ทำอย่างเคร่งเลยนะคะ ได้ดีด้วยค่ะ เข้าสมาธิได้ดีมาก แต่ชีวิตไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ยัง ร้อนระอุ อยู่ในบ้านนะคะ มากขึ้นมากขึ้น ทวีคูณ ทวีคูณนะคะ แล้วตอนนั้นค่ะ ดิฉันเนี่ยรู้สึกว่าฉันต้องการใครคนหนึ่ง ที่สามารถที่จะเข้ามา จูงมือฉัน บอกฉันได้ว่า ตอนนี้ ควรที่จะทำอย่างไร ปัญหาที่มี แก้ไขอย่างไร แล้วก็คอยมาให้กำลังใจ ให้ฉันเนี่ยได้ปฏิบัติธรรมต่อไป มีอะไรก็ถามได้ มีปัญหาก็ปรึกษาได้ มีสภาวะทางจิตอะไรเกิดขึ้น ปิ๊งแวบอะไรเกิดขึ้น อยากรู้ว่ามันคืออะไร อยากรู้ว่าความหมายเหล่านี้เป็นอะไร สภาวะจิตของฉันเนี่ย ไปถึงไหนแล้ว ในช่วงเวลานั้นนะคะ นี่คือสิ่งที่ดิฉันต้องการค่ะ ต้องการใครสักคนมาเห็นอกเห็นใจ มาเข้าใจ มาแนะนำ มาโอบกอด โอบกอดด้วยความรักนะคะ ถึงแม้ว่าไม่เจอกายก็ตาม เหมือนกับมาพูดคุย ส่งข้อความไปหาได้ นั่นคือสิ่งที่ดิฉันร้องเรียกหาใครสักคนให้มาช่วยค่ะ แต่ก็ไม่มีนะคะ อาจจะมีเพื่อนที่มาพูดคุยบ้าง อาจจะมีมาคอยแนะนำบ้าง แต่ว่า ไม่ได้เพื่อนที่ อธิบายให้เราได้เข้าใจทุกอย่างนะคะ แต่ดิฉันก็ฝ่าฟันมา จนมาเข้าถึงเนื้อแท้ของตัวเอง จนรักตัวเองเป็น จน เข้าใจ ธรรมะด้วยตัวเอง แล้วก็ลุกขึ้นจากหลุมที่ได้ขุดหลุมฝังตัวเองเอาไว้นะคะ หรือว่าขุมนรกที่ได้เรียกว่าแบบนั้นนะคะ เมื่อตัวเองได้ออกมาจากตรงนั้น ชีวิตการเงินก็ดีขึ้น ชีวิตครอบครัวก็ลงตัวปรองดอง อย่างตอนนี้นะเหรอ คือเรียกว่า เป็นคู่รักที่หวานแหววด้วยกันเลยล่ะค่ะ คู่รักคนเดิมที่มองหน้ากันไม่ติดนะคะ ดิฉันสามารถเปลี่ยนตัวเอง แล้วก็ พอเปลี่ยนตัวเองแล้วเราเปลี่ยนคนรอบข้างได้ไงคะ ได้ถึงขนาดนี้ แล้ววันนี้ล่ะค่ะ ดิฉันก็เลยมาเป็นผู้หญิงคนนั้น คนที่ดิฉันเคยต้องการ เคยอธิษฐาน เคยร้องขอ อยากให้เข้ามาอยู่ใกล้ๆ มาอยากให้คำแนะนำ สอบถามอะไรก็ตอบได้ สภาวะจิตของฉันเป็นยังไง ถึงตรงไหนแล้ว ต้องทำอะไรเพิ่ม ดิฉันเลยมาเป็นผู้หญิงคนนั้น คนที่ตัวของฉันเองในอดีต เคยต้องการค่ะ เพราะรู้ว่ามีผู้คนมากมายที่ต้องการผู้หญิงคนนี้ หรือว่าต้องการคนที่สามารถที่จะพูดคุยได้ สอบถามได้ ไขข้อข้องใจให้กำลังใจได้ วันนี้ดิฉัน kanjana chuaypichai ในฐานะผู้เยียวยาทางจิตวิญญาณ มารอพวกเราที่ต้องการ การช่วยเหลืออยู่ตรงนี้ค่ะ ที่เพจคอร์สชุบชีวิตหัวใจใหม่ในกาย เข้ามาพูดคุยได้นะคะ ปรึกษาได้ค่ะ ด้วยความยินดีเลย สำหรับใครที่ต้องการที่จะพัฒนาตัวเอง ให้มีความสุข ให้พรั่งพร้อม ให้คู่รักปรองดอง ให้ประสบความสำเร็จทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรม แล้ววันนี้ก็นำของขวัญดีๆที่พวกเรามานั่งฟังจนถึงตอนนี้นะคะ มาแบ่งปันด้วยค่ะ เป็นการเชื่อมต่อพลังงานเงินนะคะ เพื่อให้เรานั้นแน่นอนค่ะ เราต้องการความสุข เราต้องการบรรลุธรรม แต่เงินก็ต้องการใช่ไหมคะ ถ้าใช่นะคะ ไปหยิบกระเป๋าเงินมาเลยค่ะ แล้วก็หยิบธนบัตรมา1ใบนะคะ อันนี้เป็นดอลลาร์นะคะ 50 ดอลลาร์ ของเราใช้ธนบัตรอะไรก็ได้ค่ะ ที่เรามีอยู่เลยนะคะ ตามประเทศนั้นๆเลย วิธีการนี้ไม่ใช่วิธีการ ที่จะทำให้เรานั้นบูชาเงินแต่อย่างใดนะคะ แต่เป็นการเชื่อมต่อพลังงานการเงิน เพื่อให้เรานั้นมีเงินได้คล่องตัว มันเป็นการ ดึงดูดนะคะ พลังงานให้เข้ามา แล้วก็ได้รู้จักตัวเองด้วยว่า เป็นคนที่ ความสัมพันธ์กับเงินนั้นนะคะ เราเป็นยังไง เพราะว่าถ้าความสัมพันธ์กับเงินไม่ดี เงินก็ไม่เข้ามาหาเรานะคะ เอาละค่ะ เอาธนบัตรมานะคะ 1ใบ แล้วก็ใช้วิธีการแบบนี้ค่ะ พนมเอาไว้แบบนี้นะคะ ไม่ใช่กราบเงินกราบทองนะคะ ขอย้ำค่ะ เป็นการเชื่อมพลังงาน ทีนี้นะคะ อยู่นิ่งๆค่ะ หลับตาลง โฟกัสไปที่มือค่ะ จะรับรู้พลังงานเหมือนไฟฟ้าช็อตเลยนะคะที่มือ แล้วก็มีกระแสพลังงานต่างๆไหลเข้าสู่ฝ่ามือ แล้วปล่อยให้ไหลเข้าสู่ร่างกายค่ะ พอพลังงานไหลไปเรื่อยๆ ทำให้ตัวเองเคลิ้มๆค่ะ ที่จะรับพลังงานการเงินนี้ สูดเอาความอิ่มเอมใจ พลังงานเหล่านี้เข้าสู่ร่างกาย แล้วเมื่อเราทำไปเรื่อยๆ บางทีเราจะมีความรู้สึก ต่อต้าน ความรู้สึกที่เรามีเป็นความเชื่อเกี่ยวกับเงิน ว่าสมมตินะคะ ทำไม่ได้หรอก เชื่อมไม่ได้หรอก <laughs> เชื่อมเงินไม่ได้หรอก อันนี้คือความเชื่อของเรา เราก็เชื่อมไม่ได้จริงๆนะคะ หรือว่าเงินหายาก เงินรู้สึกไม่ดี เงินไม่อยากอยู่กับฉัน หรือว่าเงินรู้สึกว่าฉันมีค่า แล้วก็อยากอยู่ด้วย ลองรับรู้พลังงานของตัวเองดูนะคะ ว่ามีความรู้สึกยังไงกับเงิน ความเชื่อต่างๆ คำพูดของพ่อแม่ที่เคยพูดกับเรา ทำให้เราฝังใจ คำพูดเหล่านี้นะคะ ถ้าเป็นพลังงานด้านลบนะคะ ถ้าบอกว่าทำไม่ได้หรอก เงินหายาก ต้องประหยัดนะ ประหยัด ประหยัด หรือว่าความรู้สึกผิดเกี่ยวกับเงิน ไปโกงเขามา ไปแย่งเขามา อะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เป็นความรู้สึกผิด ตอนเด็กๆเคยขโมยเงิน แล้วรู้สึกผิด สิ่งเหล่านี้นะคะ ก็จะเป็น บล็อก ที่จะทำให้เราเนี่ย ไม่มีเงินจริงๆนะคะ บางคนรู้สึก เกลียดเงิน ไม่ชอบ ขยะแขยง รู้สึกว่าสกปรก อะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เป็นความรู้สึกเกี่ยวกับเงิน หรือว่าเป็นความอยากได้ที่มีมาก อันนั้นก็ไม่ควรเลยนะคะ อยู่นิ่งๆ สบายๆ ให้เงินไหลเข้าไปในมือ ขอบคุณซาบซึ้ง กับพลังงานนี้ ลองทำดูนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าอยากจะฟังรายละเอียดเกี่ยวกับการเชื่อมต่อพลังงานการเงินให้มากกว่านี้นะคะ มันจะมีไลฟ์ ที่ผ่านมานะคะ เข้าไปดูที่หน้าเพจได้เลยค่ะ จะมีวิธีการเชื่อมอยู่หลายอย่างนะคะ ฟรีค่ะ ไปดูได้เลยนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยได้มีเงินไหลเข้ามา ในชีวิต เพื่อเรานั้นใช้จ่ายได้คล่อง แต่สำหรับใครที่อยากแก้ปัญหาชีวิต อยากมีเพื่อนจูงมือในการเดินเส้นทางธรรม เดินไปในเส้นทางธรรมแต่พรั่งพร้อมไปด้วยนะคะ ให้จิตเนี่ยได้ผ่องใส มีเงินใช้ มีเงินช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็ เข้าถึงธรรมในที่สุดด้วยนะคะ ก็สามารถแวะเข้ามาพูดคุยได้ค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ